ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดเครย่อนชินจังนะครับผมนี่นะครับผมมีสามหมอกินมาแล้วนะเออแต่ยังไม่เปิดการ์ดนะมา นี่คือปริมาณที่กินไปนะนี่คือซอง <laughs> เยอะมากนะผมอ่ะโอเคครับผมมา ลายเดียวกันหมดเลยนะมาผมซองแรกนะผม เป็นใครนะผมอ่าเดี๋ยวมาเท ลูกอมก่อนนะนี่ ซองแรกนะครับผม ซองแรกจะเป็นใครกันชุบโอ้โหห้าดาวนะครับผม ชินโนสุเกะชินจังอ้อแต่เป็นพื้นหลังเป็นคนละลายกันนะครับผมเออ อ่าอ่า ใบนี้ลายนี้เคยมีแล้วแต่พื้นหลังมันคนละลายกันนะโอเคไม่ซ้ำนะลุงห้าดาวนะครับผมวับด้วยโอเคนะครับผม อ่าเป็น ฮิกาชิมัตสุยามะซิตี้ไซตามะนะครับผมนี่ไซตามะชิลเดนซูนะครับผม number หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมนี่ห้าดาววับปุ๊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 บนะครับผม ใบต่อไปนะครับผม ใบที่สองนะครับผม ใบที่สองเป็นใคร ใบที่สองเป็นชุบโอ้ห้าดาวนะครับผมโอ้โหชินจังห้าดาวนะครับผมเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะห้าดาววับด้วยนี่ไงสวยไหม เป็นคาวา คาวาโกคาวาโกอี้ซิตี้นะครับผม คุราซูกุริโซนโอ สตอร์เฮาส์โซนนะครับผมเป็นบ้านเก่าโซนบ้านเก่านะครับผมนี่นะครับผม ชิโนสุเกะ and ชิโร่นะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม ซองละสิบบาทนะคุณก็ได้ลูกอมด้วยแล้วก็ได้การ์ดด้วยครับใบซองสุดท้ายนะครับผม เป็นชุบโอ้โหเบอร์สองร้อยสิบหกนะครับผมสองดาวนะครับผม เป็นอิกาชิมัตสุยามะซิตี้นะครับไซตามะไซตามะชิลเดนซูนะครับผมเป็นสวนสัตว์นะครับผมเมื่อกี้แต่เป็นสองดาวนะ โอเคนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็มีสามห่อนะครับผมสามใบนะครับผมนี่ ได้ห้าดาวมาสองใบนะครับผมวิวับแล้วก็ธรรมดาอีกหนึ่งใบนะครับผมโอเคนะครับผม อ่าสามห่อนี้ก็สามสิบบาทนะมีอมเจ็ดเม็ดนะครับผมก็เป็นยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับผมอ่า ถูกไหม เออประมาณนั้น ครับผมโอเคนะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอยากให้เปิดการ์ดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ